สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภัตราสาขานะคะ จากโรงเรียนตรอนติศิลป์นะคะ วันนี้ก็ได้นำนักเรียนระดับชั้นม สาม นะคะ มานำเสนองานในเรื่องของโครงงาน ซึ่งวันนี้ก็ได้ใช้หัวข้อใหม่ในเรื่องของ Cloud Technology นะคะ จริงๆแล้วเด็กที่ได้เรียนหนังสือจากดิฉันนะคะ ประกอบกับว่าช่วงนี้นักเรียนเนี่ยได้เรียนโครงงานแต่เป็นวิชาภาษาอังกฤษ เนื่องจากว่าดิฉันเองเนี่ยได้สอนภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีความเข้าใจว่าโครงงานเนี่ยเราควรที่จะบูรณาการกับหลากหลายรายวิชา โดยเฉพาะในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งนักเรียนของดิฉันเองก็ได้ใช้อย่างสม่ำเสมอ ผ่านทั้งอินเทอร์เน็ต และผ่านทั้งใช้ไฮไฟนะคะ ใช้ Facebook และที่สำคัญที่สุดก็คือดิฉันได้ใช้ในเรื่องของเอ่อ Microsoft Word ไม่ว่าจะเป็น Word ตั้งแต่ของ สองพันสาม ซึ่งแล้วก็รุ่นใหม่ถึง สองพันเจ็ด ก็ได้ฝึกให้นักเรียนใช้ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนักเรียนก็ยังได้ใช้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อได้ได้สมัครพิวนะคะ ได้แนะนำให้นักเรียนสมัครพิวตามที่ในโครงการได้กำหนดไว้ให้นะคะ นักเรียนก็เริ่มรู้จักใช้และนักเรียนก็ใช้ Space จาก Space มาเนี่ยนักเรียนก็พัฒนาตนเองเรื่อยมา สามารถค้นคว้าได้ สามารถใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารได้ สามารถลิงก์งานได้ สร้างงานได้นะคะ แล้วเด็กก็ได้ความรู้ ต้องขอขอบคุณ Microsoft นะคะ ที่ให้โอกาสเด็กในวันนี้ สิ่งที่ดิฉันที่ว่าท้าทายสำหรับในวันนี้มากเลยนะคะ ก็คือเอ่อความคิดสร้างสรรค์นะคะ การคิดวิเคราะห์ที่เด็กสามารถนำไปใช้ได้ ทั้งในชีวิตประจำวัน และก็ในอนาคตของเขาที่จะที่จะเติบโตลงไปกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับความอบอุ่นที่ได้ที่ทางคณะกรรมการนะคะ ได้ได้แนะนำให้คุณครูเนี่ยเข้ามาดูแลนักเรียนเป็นช่วงๆ ให้คำแนะนำเป็นช่วงๆ นักเรียนมีความอบอุ่น แล้วก็มีความรู้สึกเขาได้ใช้ความคิดของเขาเนี่ยอย่างสนุกสนานบนแผ่นบนแผ่นเดสก์ท็อปต้องว่าอย่างนี้นะคะ บนเดสก์ท็อปของเขาได้สร้างสรรค์งาน แล้วก็มีความคิด แล้วก็เด็กนักเรียนเนี่ยถึงแม้ที่จะเขาเนี่ยจะมารู้จักกันเพียงไม่แก่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เขาก็สามารถที่จะปรึกษากันได้ วิเคราะห์ปัญหากันได้ และก็ทำงานร่วมกันได้ดีค่ะ เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ ที่ทำให้นักเรียนหลายๆโรงเรียนมารู้จักกันค่ะ